สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้เราสิพากันไปหาเก็บเห็ดที่ว่าเราปกไว้เมื่อวานนี้
มันสิยังบ่ล่ะ
จัก <laughs> มันสิยังบ่แม่ หรือว่ามันบ่ยัง <laughs> คนมันก็สิไปหลายเด้ เพราะว่า
ไปลุ้นนำกันว่าเห็ดที่ยายไฝกับน้องป๊อบปกไว้ ที่มันเป็นจีน้อยมันสิเหลือบ่
เพราะว่า
เพราะว่าคนฮู้ว่าเฮาไปเก็บเห็ดได้แล้ว
ได้หลาย
ไปพี่น้อง ไปป่าเห็ด
ไป เฮาก็มาฮอดป่าเห็ดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สิพาพี่น้องย่างเลาะไปเนี่ย นำคูห้วยไปสิพู้นไปทางพุ้นล่ะ แต่ว่ามื้อนี้คันได้เห็ดมา สิบ่ได้เฮ็ดอันเมนูแกงอีกแล้วเด้พี่น้อง สิก้อยเห็ดสู่กินมื้อนี้ ไปเบิ่งก่อนว่ามันสิได้บ่มื้อนี้
แล้วถ้าเบิ่งว่าก้อยเห็ดสิคือก้อยแนวอื่นบ่ สิคือก้อยหอย ก้อยเนื้อ ก้อย
งัว
ทั่วไปบ่ ว่าเห็ดเผิ้งขมก็ก้อยได้ติ แม่นบ่
จ้า
เอาไป นี่คือกะต่ายายไฝค่ะ ถ้าลุ้นซอยกันค่ะ จักรยานผู้ละคันค่ะพี่น้อง ไปไกลบ่ได้เพราะว่าบ่มียานพาหนะค่ะ ใช้จักรยานนะคะ แรกแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ดอกแรกแหกหมานเป็นจีนะคะ ยังเป็นจีเล็กๆอยู่ มีดแม่ก็มี เอามีดตัดค่ะ นั่น เนี่ยค่ะ ก้อยแซ่บดอกซ้ำนี่แหละ อีที่สองค่ะพี่น้องขา สวยงามค่ะ สวยงามค่ะ อยู่นอกๆค่ะ บ่ได้อยู่ลึก นี่ เอามีดตัดเลย นี่ค่ะ ที่สามนะคะ อยู่นอกๆเอง มื้อนี้ต้องหมานอีกแท้ๆ แม่ไฝว่า นี่ค่ะ นี่ค่ะ พี่เจอสักดอกหรือยังลูก ไหนคะ ใส่ เอา โอ้ย แสดงว่าบ่ทันได้มีคนมาเลยมื้อนี้ อยู่ข้างถนนเลย เอาลูก เอามีดตัดเอา เออ เอามีดตัด โชว์บัดนี้ มื้อนี้ก็สิได้ก้อยอีกพี่น้องค่ะ บ่แกงเด้อค่ะ มื้อนี้สิก้อยเอา นี่ สวยลูก สวย มาเอา เอา ตัดขาออก มื้อนี้สิบ่ได้หลายกว่ามื้อวานพุ้นติพี่น้อง มื้อวานนี่ย่างเลาะตั้งโดนจั่งเจอเด้ มื้อนี้มาฮอดเจอเลย อยู่นอกๆนึงแหมค่ะ พ้ออีกแล้วติ เป็นตุนๆแม่นบ่ สวย
ดอกงามๆ เอาเจาะเอาเจาะ
สวยค่ะ สวย หนึ่งดอก สองพุ้นต้นนี่ป๊อบ สอง เออ สอง สองจีนะคะนี่พี่น้อง เคลียร์เสียเพิ่นออกไว้นี่ เอาแม่ บ่เอาติกี้นั่น
ปกไว้ ปกไว้
เอามาน้อยปานนั้นติลูก
มันใหญ่
พ้อดอกน้อยเฮาก็ปกไว้นะคะพี่น้องค่ะ พ้อดอกใดใหญ่เติบเฮาจั่งเอานะคะ ปกไว้มื้อรุ่นค่อยมาเอา
มื้อรุ่นจั่งมาเอา
ได้เติบแล้วเด้ ได้แล้วเด้ ได้แล้ว ไป ไปต่อ ไปเรื่อยๆ
รถแกอง
พี่น้องเกิดอยู่เป็นแปน เกิดอยู่เป็นแปนหนึ่งค่ะ สวย สวยค่ะ เจออีกแล้ว ดอกนี้สวยจ้าพี่น้อง ดอกนี้ทั้งสวยทั้งอวบ พุ้นนะ เด็ดขาลาวไว้ก่อน เด็ดขาไว้ ดู ทั้งสวยทั้งอวบเลย หนึ่งค่ะ หลบอยู่ในพี่ นี่ค่ะ สวยอวบ ทั้งสวยทั้งอวบ เจออีกแล้ว อยู่ติดน้ำเลย อยู่ติดไฮ่นาเลยค่ะพี่น้อง ค่ะ เบิ่งดูงามบ่พี่น้องว่า งามบ่ค่ะ ต้องตาดีๆ เด้อจั่งสิเห็น นี่ โอ้ เขาเจ้ามีคู่ เขาเจ้าเกิดเป็นจุ่ม นี่ค่ะ เดี๋ยวเอาดอกน้อย เอาดอกน้อยฝังดินไว้ นี่อีกค่ะพี่น้อง นี่ เห็นบ่คะ นี่ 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 ดอกใหญ่อยู่เด้นี่ บ่ได้ดอกน้อยเด้พี่น้อง ขาเพิ่นอวบ หักขาไว้ หักขาไว้ ขาอวบ ม่วงนี่เห็นไหม นี่ นี่ สีม่วงๆ เนี่ย นี่ค่ะ หักขา อันนี้ดอกเล็ก โอ้ย หัวหลุยออกอีกแล้ว ดอกน้อยไหลกระถมไว้ค่ะ เห็นจุ่มนี่บ่ค่ะ จุ่มนี่ จุ่มนี่ยังดอกน้อยนะคะ ยายไฝสิปกไว้ก่อน ปกไว้ก่อนค่ะ ให้เพิ่นใหญ่ก่อนค่อยมาเอา จุ่มนี้เอานะคะ สวยงามมากค่ะพี่น้อง เบิ่งจ้ะ เบิ่ง เบิ่ง ดอกใหญ่ ดอกใหญ่งามค่ะ พุ้นน่ะ ดอกงาม นี่ นี่คู่เพิ่น เพิ่นออกเป็นคู่พี่น้อง เบิ่งดู พุ้นน่ะค่ะ เพิ่นออกเป็นคู่ ออกเป็นคู่นะคะ งามงาม พี่น้องเบิ่งจุ่มนี่ค่ะ จุ่มนี่มีแต่ดอกอวบๆ แต่ยายไฝบ่เอานะคะ เพราะเป็นดอกน้อย ปกไว้ก่อน ปกไว้ก่อนค่ะ พุ้นน่ะ โอ้ย ระเบิ่งพี่น้อง มีแต่ดอกอวบๆ มื้ออื่นนี่พอดีเลยนี่ มื้ออื่นพอดี แต่ดอกอวบๆอันนี้เป็นหยังคือเป็นว้าวอันนี้ดอกใหญ่อันนี้ดอกใหญ่เอาค่ะป๊าดพี่น้องเบิ่งดู พี่น้องเบิ่งดูค่ะ ป๊าด พูดน่ะ ซ้ำแขนไม่ใหญ่ไฟเลย <laughs> สมะอวบมางามคักแต่พี่น้อง แล้วเบิ่งแหน่ <laughs> ดอกซ้ำแขน <laughs> ดอกซ้ำแขนย้ายไฟเอาโลดแล้วเบิ่ง แต่กีใหญ่ๆค่ะพี่น้องขากีนี่สิเอาซะดอกมันใหญ่เติบแล้ว นี่กีนี่เอาอยู่ขาใหญ่เติบแล้วเนาะ คันกีน้อยอีหลีมันใหญ่ไฟก็สิถมไว้นะคะ อันนี้เอาบ่นี่ อันนี้ก็เอาเนาะ ใหญ่เติบอยู่ ค่ะได้แล้วนะคะมื้อนี้สองตาร่วมกัน อันนี้เป็นตาของแม่ไฝ ตาของแม่ไฝมีแต่ดอกบานๆ <laughs> ค่ะเอามาร่วมกันแล้วน้องป๊อบเรา วันนี้น้องป๊อบสิไปยกสะดุ้งต่อแต่ว่าแม่ไฟสิพักแล้วล่ะ ได้ส่ำนี้ก็พอกินแล้วล่ะค่ะ
ไปยกสะดุ้งเบิ่งปลาห้วยพี่น้อง น้ำมันลงแล้ว
น้อง
ว่าสิหาปลาได้แล้ว
ป๊อบเราสิไปยกสะดุ้งต่อแต่ว่าแม่ไฟก็มื้อรุ่นยังสิไปถ่ายยกสะดุ้งให้พี่น้องเบิ่ง มื้อละอย่างละแนวไปเนาะพี่น้องเนาะพอบ่เหงา มีแต่ดอกใหญ่ๆเด้ ปาดเสียไปไว้ แต่ดอกใหญ่ๆนั่นล่ะดอกใหญ่ที่สุดที่แม่ได้มื้อนี้คือดอกนี้ เบิ่งดูได้จัก10ดอกเนาะ
ได้อยู่ไสน่ะ
อยู่เงาอันกฐินนรงค์นี่แหล้วอยู่นอกๆอันหม้องใดหกซะแท้บ่ออกเด้ออกเป็นแปลนเห็ดน่ะ
ทาง ทางไหนทางพุ่นบ่
แม่นผมกฐินนรงค์หม้องเวิ้งๆฟังใด
ฝั่งพุ่นมันสิบ่มีอยู่บ่แม่ ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งอะ แต่ว่ามันสิเป็นตามีเนาะ
ฟังใดเดี๋ยวนี้เธอบ่ได้ไปติ
บ่ฝั่งทางพุ่นแหม
เฮาก็ไปคนละฝั่งเด้
บ่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งแหม ฝั่งที่ว่าไปตัดห้วยห้วยแล้วเป็นห้วยใหญ่แหม
บ่เอาเท่านี้ล่ะ กินบ่หมดดอกเอาไปแค่พอกิน ฝรั่งเพิ่นไปเก็บเพิ่นเอาแค่พอกินเด้ บ่มันเฮ็ดล่ะเพิ่นเห็น ซุมอยู่เมืองนอกเพิ่นบ่ว่ามีหลายเก็บหลายเด้เพิ่นเอาแต่พอว่ามื้อนี้สิแกงก็เอาไปแกง มื้อนี้สิอัน ก้อยก็เอาไปแค่ก้อยจานหนึ่งเนี่ยก็พอ บ่มีผู้ใดกินนำเฮาดอกเห็ดขมเห็นบ่เมื่อวานแกงก็บ่มีผู้กิน ดอกส่ำนี้ดอกส่ำนี้พอดีเนาะป๊อบเนาะนี่เนาะนี่ดอกบานส่ำนี้พอดีพอดีพี่น้อง
บ่ขมหลาย
แม่ไฝเพิ่นบ่ได้ฮิว่าขมบ่ขมแม่ไฝเป็นคนมัก แกงผักขี้เหล็กแกงอัน เห็ดขม
เห็ดขมนี่คัน
แกงหน่อหวาย
กินแล้ว กินแล้วกินน้ำลงไปหวานจ๊วยจ๊วยพี่น้อง
แกงหน่อหวายแกงผักขี้เหล็ก แกงดอกลิ้นฟ้าซุปดอกลิ้นฟ้าไปจั่งซี้มักแนวขมๆมาแต่น้อย พี่น้องก็สิเคยเห็นแต่ยายไฝเคยพาซุปดอกลิ้นฟ้าลงในเพจเนาะเก็บดอกลิ้นฟ้ามาลวกแล้วก็ซุป ดอกลิ้นฟ้า ดอกแค ซุบได้หมดค่ะพี่น้อง ถ้าติดตามก้อยเห็ดเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้สิเฮ็ดเป็นคลิปรวม เมื่อวานนี่มันยาวโพด มันเอาลงรวมกันบ่ได้ มันเลยมีคลิปแกงแยกออกมาต่างหาก แต่มื้อนี้บ่ถ่ายยาวเกินไปค่ะ ถ่ายพอดีพอดี สิไปปิดคลิปก้อยแล้วจั่งสิปิดคลิปค่ะ สวยอยู่เด้ เห็นว่าก็ได้ อ้าว
ได้พอก้อย
ดอกบานแล้ว ดอกบานค่ะพี่น้อง อยู่ในอุ้มหญ้าค่ะ สายตาต้องดีๆ นะคะ เบิ่งดู งามบ่พี่น้องว่า ดอกบาน จ้า พี่น้อง ตอนนี้ยายไฝกำลังต้มเห็ดนะคะ ต้มเห็ด ขั้นตอนนี้คือขั้นตอนต้มค่ะ ต้มให้สุก น้องป๊อบกี้ไปตกสะดุ้ง ยกสะดุ้งแล้ว ต้มเห็ด มื้อนี้ยายไฝใส่ใบไชยาหรือว่าใบผงชูรสนะคะ ผักไชยามันสิมีความหวานนะคะ คันเฮา หรือว่าจะใส่ใบบักขามแก่ก็ได้ ใบบักขามส้ม แล้วก็ใบบักสีดาก็ได้ แต่ว่ามื้อนี้ยายไฝใส่ผักไชยานะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายนิดนึง แล้วก็ใส่บักขามเปียกนะคะ เพราะว่าบ่ได้ไปหาใบบักขามค่ะ นี่นะคะ ต้มให้สุก นี่ค่ะพี่น้อง มีแต่ดอกใหญ่ๆ ค่ะมื้อนี้ ได้แต่ดอกใหญ่ๆ อวบๆ นะคะ มื้อนี้สิเฮ็ดเมนูก้อยเห็ดขมค่ะพี่น้อง ตอนนี้คือต้มให้สุกอยู่นะคะ เห็ดขมเราต้องต้มแล้วก็รินน้ำถิ่ม เบิ่งดูค่ะ มีแต่ดอกใหญ่ๆ ยายไฝต้มใส่บักขามเปียกนะคะ แล้วก็ผักไชยาค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายไฝสิมาก้อยเห็ดขมให้พี่น้องเบิ่งนะคะ เพราะว่าน้องป๊อบกี้บ่อยู่ น้องป๊อบกี้ไป หลังจากมาจากเก็บเห็ดแล้วก็ไปยกสะดุ้งนะคะ การก้อยเห็ดก็เฮ็ดง่ายๆ ค่ะพี่น้อง ใส่ข้าวคั่วหัวหอม อันนี้ยายไฝต้มไว้ ยายไฝต้มไว้จนสุกแล้วนะคะ จนเย็นแล้ว ให้มันเย็นก่อนค่อยเอามาปรุง ข้าวคั่วจั่งบ่อืดเนาะค่ะพี่น้อง ข้าวคั่วจะได้ไม่อืดนะคะ เห็นบ่คะ เห็นบ่นี่ โอ้ย บ่มีผู้มาถ่ายให้ เฮ็ดตัวเองค่ะพี่น้องคะ ก็สิยากจักหน่อย อดสาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย ค่ะ ได้เห็ดถ้วยหนึ่งพอดีพอดีค่ะ มื้อนี้ก็ได้ ก็สิใส่พริกผงธรรมดา คือเฮาก้อยเนื้อก้อยอันบักหอยนี่ล่ะค่ะ นี่ครับ มักเผ็ดหลายก็ใส่หลาย มักเผ็ดหน่อยก็ใส่หน่อยนะคะ นี่ใส่บักพริกผง ยายไฝก็มักกินเผ็ดเติบอยู่เด้ เห็นว่าก็ได้ พริกผงแล้วก็ข้าวคั่วค่ะพี่น้อง ข้าวคั่วใส่เพื่อความหอมนะคะ ใส่ข้าวคั่ว ข้าวคั่วแล้วก็น้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้านะคะ ยายไฝสิบ่ใส่น้ำปลานะคะเพราะว่าน้ำปลาร้าทุกมื้อนี้มันนัวแล้ว น้ำปลาร้าทุกมื้อนี้นัวแล้วใส่แทนน้ำปลาไปเลยนะคะ คนให้เข้ากันค่ะพี่น้อง คนให้เข้ากันนะคะ เห็นบ่ค่ะ พี่น้องเห็นบ่ได้พี่น้องเห็นถ้วยเห็ดจังซี่เนาะ คนให้เข้ากันอ๋อผงนัวค่ะ ชูรสนะคะนี่คือชูรสค่ะพี่น้องบ่ใส่หลายดอกค่ะ บ่ใส่เลยก็บ่แซ่บค่ะพี่น้อง เฮ็ดแนวกินคันบ่ใส่ชูรสซะเลยก็บ่แซ่บเฮาก็ต้องใส่จักหน่อยนะคะ หอมเตะดังห่วยๆค่ะ ข้าวคั่วหัวหอมน้ำปลาร้าชูรสลงไปแล้วพริกผงนะคะ ถือกินแล้วเด้นี่ค่ะพี่น้องนี่ถือกินหอมห่วยๆแล้วเด้ค่ะนี่ หอมห่วยๆแล้วบัดที่นี่ก็สิยังบักนาว นะคะใส่มะนาวใส่มะนาวลงไปด้วยนะคะไม่ใส่ไม่ได้ไม่อร่อย นี่ค่ะใส่บักนาว บีบน้ำบักนาวลงไป ค่ะ ใจไฟสิใส่หมดหน่วยเลยเด้อพี่น้อง สิได้หอมๆแซ่บๆนะคะน้ำมะนาวนะคะ ใส่มะนาวหนึ่งลูกเลย นี่ค่ะ สมาหอมแต่บัดนี้พี่น้อง หอมคัก หอมห่วยๆ หอมอีหลีค่ะข้าวคั่วหัวหอมพริกผงนะคะน้ำปลาร้าขวดนะคะน้ำปลาร้าขวดทุกวันนี้เขาปรุงมาแล้ว บางครั้งบางยี่ห้อเนี่ยเวลาเราตำส้มตำเนี่ย เวลาเราตำส้มตำเนี่ย ไม่ต้องใส่ชูรสน้ำตาลอีกเลยใส่แต่น้ำปลาร้าก็พอนะคะ ใส่บัดที่นี่ก็ตามด้วย หอมค่ะ หอมนะคะมีต้นหอมซอยแล้วก็ผักชีหอมค่ะ ผักชีหอมผู้ลางคนก็ใส่ใบบักกูดแต่มื้อนี้ยายไฝขี้คร้านไปหาพี่น้อง ขี้คร้านไปหา นะคะ ลองดู ป๊าด หอมห่วยห่วยมาเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะแบ่งไว้ให้น้องป๊อบกี้ด้วยเพราะว่าน้องป๊อบกี้ไปยกสะดุ้งนะคะน้องป๊อบกี้ไปยกสะดุ้ง ยายไฝ นี่คือแล้วแล้วนะคะ แล้วแล้ว แล้วแล้วนะคะ อยู่ผู้เดียวก็ใส่แมสได้ ข่อยก็ได้ บอกซื่อๆ ซะ อยู่ผู้เดียวก็ใส่ มันอยู่ในห้องผู้เดียวก็ใส่ มันติดนิสัย นี่แล้วแล้ว อันนี้คือช้อนส่วนตัวนะคะ ช้อนนี้คือช้อนส่วนตัวนะคะ เดี๋ยวสิแบ่งไปถ่าน้องป๊อบกี้ครึ่งหนึ่ง นี่คือหน้าตาของก้อยเห็ดค่ะพี่น้อง นี่คือหน้าตาของก้อยเห็ด ชิมให้พี่น้องเบิ่งก่อน ชิมให้พี่น้องดูดอกใหญ่ๆ นี่นะคะ แซ่บ แซ่บค่ะ แซ่บแล้วพี่น้อง บ่ต้องปรุงหยังอีกเลย ใส่น้ำปลาร้านัวแล้วค่ะ น้ำปลาร้าพี่นางสิริพร อำไพพงษ์ ของแท้ของจริงต้องมีรูปพี่นางสิริพร กินกับต้นหอมนี่นะคะ เอาต้นหอมกินกับค่ะพี่น้อง เดี๋ยวยายไฝสิแบ่งมาถ่าน้องป๊อบกี้ครึ่งหนึ่งค่ะ กินผู้เดียวบ่หมดดอก ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามคลิปต่อๆ ไป ฝากพี่น้องกดติดตามนี่เด้อค่ะเด้อ บ๊ายบายค่ะพี่น้อง ฮักพี่น้องทุกๆ คนค่ะ